สรุปหนังสือเลิกฝันแล้วทำให้เป็นจริง เขียนโดย Lara Casey ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยความฝัน ความหวัง และความตั้งใจที่อยู่ในหัว แต่บ่อยครั้ง มันกลับไม่ถูกนำออกมาสู่การกระทำจริง เราบอกตัวเองว่าจะเริ่มต้นธุรกิจ จะดูแลสุขภาพ จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้ก็มักติดค้างอยู่ที่คำว่า สักวันหนึ่ง ผู้เขียนบอกเราว่า หากเรายังรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อม เราจะไม่มีวันได้เริ่มต้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการเลิกฝันอยู่เฉยๆ แล้วลงมือทำให้เป็นจริง ผู้เขียนเล่าถึงปัญหาที่หลายคนเผชิญ คือเรามักใช้เวลามากเกินไปกับการวางแผน และคิดว่าชีวิตที่ดีควรจะเป็นอย่างไร เราเปรียบเทียบกับคนอื่นในโลกออนไลน์ มองเห็นชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ และกดดันตัวเอง แต่ยิ่งเรามัวแต่ฝันถึงภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เราก็ยิ่งห่างไกลจากการลงมือทำจริง ๆ เธอบอกว่าความสมบูรณ์แบบไม่เคยมีอยู่จริง มีแต่การเริ่มต้นเล็กๆ ในวันนี้และค่อยๆก้าวไป หนึ่งในหัวใจสำคัญของหนังสือคือ หยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง หลายครั้งเราไม่ลงมือทำเพราะอยากให้ทุกอย่างราบรื่น อยากแน่ใจว่าเราจะไม่ผิดพลาด แต่ผู้เขียนย้ำว่า ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ความฝันจะไม่มีวันกลายเป็นจริง หากเราไม่กล้าเผชิญความไม่แน่นอน การเรียนรู้ที่จะก้าวออกไปทั้งที่ยังกลัว คือทักษะที่ทำให้เราก้าวหน้าจริง ผู้เขียนชวนให้เรากลับมาถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต เพราะไม่ใช่ทุกความฝันที่มีคุณค่าเท่ากัน หลายความฝันถูกสร้างขึ้น จากการเปรียบเทียบ หรือแรงกดดันทางสังคม แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง คือฝันที่มาจากคุณค่าภายใน สิ่งที่ทำให้หัวใจเรามีพลัง และส่งผลดีต่อผู้อื่นด้วย การชัดเจนกับความฝันที่แท้จริง จะทำให้เรากล้าลงมือทำมากกว่าการวิ่งตามความฝันที่ไม่ได้สะท้อนตัวตน ผู้เขียนแนะนำให้เราเริ่มจากการลงมือเล็กๆ แต่ต่อเนื่อง เช่นการเขียนสิ่งที่อยากทำออกมา การกำหนดวันเวลาเล็กๆ ในปฏิทิน การบอกเพื่อนหรือครอบครัวถึงสิ่งที่กำลังเริ่มต้น การเคลื่อนไหวเล็กๆ เหล่านี้ คือพลังที่จะค่อยๆ สร้างโมเมนตัมให้เราก้าวต่อไปได้ การฝันใหญ่ไม่ผิด แต่ต้องจับมันมาแบ่ง เป็นขั้นตอนที่เล็กพอให้ทำได้จริง อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนย้ำคือ การไม่ปล่อยให้ความกลัวเป็นตัวกำหนดชีวิต เธอบอกว่าเรามักถามตัวเองว่า ถ้าล้มเหลวจะเป็นอย่างไร แต่ไม่ค่อยถามว่า ถ้าสำเร็จจะเปลี่ยนชีวิตได้แค่ไหน ความกลัวทำให้เราจินตนาการถึงสิ่งเลวร้าย แต่แรงบันดาลใจทำให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ ๆ หากเรายอมให้ความกลัวมีเสียงดังที่สุดในใจ เราจะไม่มีวันก้าวไปไหน แต่หากเราเลือกฟังเสียงของความหวัง เราจะเริ่มเห็นเส้นทางชัดขึ้น ผู้เขียนยังเล่าว่า การทำให้ฝันเป็นจริง ไม่ใช่การทำงานหนักแบบไร้ทิศทาง แต่คือการทำงานอย่างมีความหมาย เธอเน้นการโฟกัสกับสิ่งสำคัญ ไม่ใช่สิ่งมากมายรอบตัวที่แย่งพลังงานไป เช่นการลดเวลาที่ใช้บนสื่อสังคมออนไลน์ การตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกจากตารางชีวิต เพื่อคืนพื้นที่ให้กับสิ่งที่มีค่าที่สุด การเลือกโฟกัสอย่างตั้งใจ คือการสร้างพลังมหาศาล ในการก้าวไปข้างหน้า ผู้เขียนเสนอเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า การปลูกเมล็ดเล็กๆทุกวัน ความฝันเปรียบเหมือนสวนที่งดงาม เราไม่อาจปลูกมันเสร็จในวันเดียว แต่ถ้าเราปลูกทีละน้อย รดน้ำดูแลทุกวัน ในที่สุดมันจะงอกงาม ความสำเร็จจึงไม่ใช่เรื่องของการลงแรงครั้งเดียว แต่คือการทำเล็กๆ อย่างต่อเนื่องด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น เธอยังชี้ว่าการเดินตามความฝันไม่ควรเป็นภาระที่โดดเดี่ยว เราสามารถเปิดใจ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบตัว การมีเพื่อนร่วมทาง ครอบครัว หรือชุมชนที่ให้กำลังใจทำให้การเดินทางง่ายขึ้น และยังทำให้เรารู้สึกว่า ความฝันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเรา แต่คือสิ่งที่สามารถสร้างผลกระทบต่อผู้อื่นด้วย ผู้เขียนยังเตือนว่าเราต้องระวังความคิดสมบูรณ์แบบที่คอยฉุดรั้ง หลายคนไม่เริ่มต้น เพราะคิดว่างานที่ทำยังไม่ดีพอ แต่ความจริงคือทุกผลงานยิ่งใหญ่ เริ่มจากการลงมือแบบไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเขียนหนังสือได้เล่มที่ดีที่สุดตั้งแต่ร่างแรก ไม่มีใครสร้างธุรกิจที่สมบูรณ์ตั้งแต่วันแรก ทุกสิ่งต้องผ่านการปรับแก้ การยอมให้ตัวเองเริ่มอย่างไม่สมบูรณ์ คือก้าวแรกของการไปสู่สิ่งยิ่งใหญ่ ผู้เขียนบอกว่า ความฝันที่แท้จริง ไม่ใช่การทำเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่คือการสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นด้วย ความสำเร็จที่ยั่งยืน คือการทำสิ่งที่เชื่อมโยงกับคุณค่าลึกๆในชีวิต และส่งต่อผลดีไปยังคนรอบข้าง เมื่อความฝันของเราเชื่อมโยงกับการรับใช้ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น มันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะหยุดได้ ท้ายที่สุด ผู้เขียนสรุปว่า การเลิกฝันแล้วทำให้เป็นจริง คือการกล้าที่จะเริ่มต้นวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่เมื่อพร้อมที่สุด แต่คือการลงมือในตอนนี้ ก้าวแรกอาจเล็ก อาจไม่มั่นคง แต่เมื่อเราเริ่มเดิน พลังจะค่อยๆก่อตัว ความชัดเจนจะค่อยๆปรากฏ และความฝันที่เคยอยู่ไกล ก็จะค่อยๆกลายเป็นจริง